พามาดูวิธีการเอาด้ามคราดที่หักคาออกครับ คากระบอกนะ ก่อนอื่นเราก็ต้องทุบเศษปูนออกก่อนครับ มันหนัก หลังจากที่ทุบเศษปูนออกเราก็ใช้สว่านในการเจาะไม้ครับ ให้มันมีช่องว่าง หลังจากนั้นเราค่อยหาพวกไขควงมาตีด้านข้างๆ ให้มันยุบออกครับ เราตีแล้วก็โยกงัดด้วยนะ เพื่อให้มันยุบครับ มันจะได้งัดออกง่าย ไม้ตัวนี้มันเป็นไม้ไผ่นะที่เราใช้งานมานานแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะแน่นอยู่เหมือนกันครับ ใช้ค้อนทุบ แล้วก็ใช้ไขควงงัดออก พองัดไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันยังแน่นอยู่ แล้วก็ยังมีช่องว่างน้อยอยู่เราก็ใช้ดอกสว่านครับ เจาะเข้าไปใหม่ครับ เพื่อให้มันมีช่องว่างเยอะขึ้น แล้วก็ค่อยๆงัด หลังจากนั้นก็ใช้คีมมาช่วยดึงครับ ทั้งทุบทั้งตอกทั้งงัดครับ หลังจากนั้นก็จะเอาคีมเนี่ยมาดึงออกครับ พอมันออกมาเนี่ยเราต้องเช็คให้ดีๆว่ามันออกมาหมดหรือยังนะ ถ้าหากออกมาหมดแล้วเราก็เหลาด้ามตัวใหม่ใส่เข้าไป อันนี้เป็นด้ามเดิมมาแล้วครับ เพียงแค่เหลาจุดใหม่ใส่เฉยๆครับ เหลาให้พอดีรูนะ แล้วค่อยตอกเข้าไป อย่าเอาพอดีเป๊ะครับ เอาฟิตๆนิดนึงนะ เผื่อเวลาตอกเข้าไปด้วยครับ มันจะได้แน่นครับ ใช้ค้อนทุบเข้าไปแล้วมันยังเข้าได้ไม่ลึก แล้วก็เคาะออกมาใหม่ แล้วก็ใช้มีดเหลาใหม่ หลังจากนั้นค่อยนำประกอบกลับคืนไปใหม่ครับ ย้ำว่าเอาให้มันใหญ่กว่ารูนิดนึงนะ แล้วตอกเข้าไป มันจะได้แน่นๆครับ ถ้าหากพอดีเป๊ะเลยเนี่ย เผื่อเราใช้งานไปมันสึกหรอไปมันก็จะหลวมแบบหลวมโบเลย ใช้ค้อนตีเข้าไปให้แน่น แล้วก็ใช้ตะปู เราทำเป็นช่องตอกตะปูไว้อยู่เพื่อล็อกไม่ให้ด้ามมันหลุดออกครับ